เอาแล้วนะครับเอาแล้วเอา โอ้ยวิ่งไปสุดนู่นเลยดูดิ อุ้ย อุ้ย เบรกเบาไว้ป่ะเนี่ย เบรกนิดนึงแล้วกันนะแหมผมว่าเบรกเบรกหวานไปนิดนึง โอ้โห วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับ action ของคัน G-MAX WOLF นะครับ วันนี้ไม่ได้เอามาตีเหยื่อปลอมนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะมีตีเหยื่อปลอมให้ดูด้วยแต่ตอนนี้อยากเห็น action คันก่อนนะครับกับปลาที่วิ่งเร็วๆแรงๆแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้เรามาตกปลานวลจันทร์ทะเลนวลจันทร์ทะเลนะไม่ใช่นวลจันทร์น้ำจืด ปึ๊บ weight ที่ใช้คันนี้ก็จะเป็น weight สี่ถึงสิบ นะครับเราผมรีวิวไปเลยแล้วกันนะครับคัน G-MAX WOLF ตัวนี้นะครับดูด้ามนะครับด้ามเป็นจะเหมือนไม้เบสบอลเห็นไหมครับ นี่นะฮะเหมือนไม้เบสบอลเลยนะฮะแล้วก็ตรงไอ ตัว foregrip นี่จะเป็นไม้ก๊อกนะครับ reel seat ก็เป็นฟูจิแล้วก็ไกด์เป็นฟูจิทั้งชุดนะครับ คันนี้ก็จะมีทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับมีหลาย weight ผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ เนื้อคันเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอมลุงลุงอย่างเงี้ยนะฮะเขียวอมน้ำตาลเห็นไหมฮะ สวยงามมากนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินตามไปทางนู้นก่อน โอ้โหแรงดี โอ้ยโดดโอ้ยหลุดวะเนี่ย โอ้โหโอ้ยยิงอยู่แมงอยู่ ย้อนย้อนย้อนมอ อ่ะเดินตามก่อน แรงดีจริง แรงดีจริง อุ้ย เห็นไหมครับโดดด้วยเห็นไหมครับ โอ้ย เอมือถือป่ะถ่ายแนวตั้งให้ดีแนวตั้ง แนวตั้งอือ ลง TikTok หน่อย เอฟ มาดู action คันกันนะครับนี่นะฮะ ย้ำอีกทีนะครับคันที่ใช้นี่จะเป็น weight สี่ถึงสิบนะครับ แล้วก็มีหลาย weight มากสำหรับคันรุ่นนี้เป็นคันตีเหยื่อปลอมที่ เห็นบอกว่า power lift ดีนะครับลำหักลำโค่นก็ดีมีหลาย weight แล้วก็ ถ้าเอาไปตกแบบสไตล์แบบตีเหยื่อปลอมเนี่ยเป็นเป็นคันตีเหยื่อปลอมอยู่แล้วเนี่ยเห็นบอก sense ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปรีวิวใช้งานตีเหยื่อปลอมให้ดูกันด้วย โอ้ วิ่งแบบนี้อืม สะใจสะใจ สะใจ สะใจ โอ้ยดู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  นี่ทำอย่างกับรอกไม่มีเบรกดูดิขอเพิ่มเบรกนิดแล้วกันนะฮะวันนี้ใช้คินทาโร่ด้วยตัวนี้ก็เป็นรอกอ่า เป็นรอกอีกโมเดลหนึ่งของอ่า G-Max เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้รุ่นนี้น่าจะหมดไปแล้วหมดสต็อกไปแล้ว ข้างหลังก็ยั่วแล้วเกิน <laughs> ไอ้ อืม อึ๊บ นะฮะดูนะครับดู power lift กันเอานะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดู action ของคันแล้วกัน แรงดีจริงๆนะครับนวลจันทร์ตัวนี้ กี่นาทีครับเนี่ยลองช็อตยาวๆกันไปเลยแล้วกัน <laughs> ปกติกี่นาทีครับเอ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ โอ้โห เออเอบอกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสงสัยผมจะต้องอัดปลาแข่งกับยุงแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะไซส์น่าจะมีสักสองสามโลได้ป่ะ แต่เมื่อกี้เห็นตัวโดดไกลๆก็ไม่เล็กนะ สามโลอัพ อู้ยดูดู อู้ เฮ้ย วิ่งไม่เกรงใจเลยดูดิวิ่งไม่เกรงใจโอ้ยตายตายตาย โอ้โห นี่นะครับใครที่อยากจะตกนวลจันทร์นี่แนะนำมาขอให้ใช้รอกที่มีความจุสายหน่อยแล้วก็ขอให้เป็นเบรกแบบที่มันเบรกที่ค่อนข้างเนียนๆหน่อยระบบเบรกดีๆหน่อยนะครับ ตอนนี้อัดโชว์ละเห็น action ละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าสายจะขาดหรือปลาจะหลุดยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆได้ดู action ของคันไว้นะครับ เวลาที่โดนปลาที่แรงดีๆแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ พยายามจำกันเอาไว้นะครับ นี่นะฮะวันนี้เอามาใช้งานจริงให้ดูกัน นู่นนะครับสุดขอบบอ สุดขอบบอโอ้โหบ่อนี่ต้องมีสัก ต้องเท่าไหร่เนี่ยต้องมีสักประมาณสัก กะด้วยสายตานี่กี่กี่กี่สิบเมตรถึงร้อยเมตรไหม เจ็ดสิบเมตรได้ อ่ะผมเพิ่มเบรกหน่อยแล้วกันนะ เขาบอกไม่ให้ใส่เบรกหนักเวลาเล่นปลานวลจันทร์เนี่ยเพราะว่าเขากลัวสายขาดกลัวปากฉีกกัน เอาละครับ ปั๊ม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  โอ้โหมันมันพาทัวร์รอบบ่อเลยนะครับเห็นกระโดงริมริมนู่นไหมฮะนั่นน่ะ และอะไรไม่ว่าถ้าผมถ้าผมมองไม่ผิด เหมือนจะมีเพื่อนมันตามด้วยนะ เป็นริ้วเลย ใช่ป่ะเอ๊ะ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ตัวมันอยู่ทางนี้ โอ้โห ยาวๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงนี่ถ้าเกิดมันยาวเกินไปผมอาจจะต้องตัดบ้างนะครับตัดออกไปบ้าง กว่าจะหลอกล่อให้มันมากินเหยื่อได้นี่ โอ้โหใช้เวลาเหมือนกัน เดี๋ยวขอเลื่อนข้อมือไปข้างบนหน่อยนะครับ เบรกแข็งมากก็ไม่ได้ด้วย action คันสี่ถึงสิบปอนด์นี่โอ้โหตกปลาที่แรงดีๆนี่รู้สึกว่ามันดีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเราเสียเปรียบปลาด้วย <laughs> เฮ้ยโอ้โหย้อนย้อน ย้อน มาแล้วเอ๊ะ ตัวนี้ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากนะครับ บางคนถามว่าทำไมเล่นนานจริงๆแล้วปลาพวกนี้มันผมก็กลัวมันจะปากฉีกแล้วก็มันแรงดีมากเนี่ยเวลามันสวนแต่ละครั้งนี่เสียวเลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าสายที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ นี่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 ไม่ให้เข้าใบใบอันนี้ไม่ให้เข้ากังหันออกมาแล้ว มีพักด้วยฮะ โอ้โห นี่ขู่ผมมาเนี่ย <laughs> นี่ผมพยายามงัดออกข้างแล้ว อุ๊ย เรียบร้อย ขาด เห็นไหม โอ้โห แต่ก็ได้เห็น action กันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เห็นตัวกันแล้วแต่เนี่ย ก็เพื่อนๆก็ดูวิธีการอ่าให้ไปดูวิธีการดู action ของคันกันแล้วกัน แล้วก็ไปดูกันนะครับ เมื่อกี้ไปพันเสา อ่า ตรงนู้นเสากังหันนะ ขาดไป โอ้โห เสียดายมากๆเลย นี่แหละฮะที่ผมบอกแล้วว่าไม่อยากใส่เบรกหนักๆนะครับ ก็ใครสนใจคัน G-MAX WOLF ก็ สอบถามได้จากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้ๆบ้านนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นธุระช่วยจัดการให้อีกทางหนึ่งกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ